สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทางทาง YouTube สุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะกับอัน Annie สะใภ้อิตาลีเนาะค่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ยก็ยังว่า <laughs> อันเมื่อนี่ก็สิเป็นเป็นคืนที่สองแล้วเนาะเนาะค่ะที่อันมาอยู่โรงแรมกักโตเนาะค่ะเนาะอยู่พัทยาเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนั้นก็คือว่านอนบ่หลับเนาะค่ะเมื่อคืนก็นอนบ่หลับ คืนแรกน่ะนอนหลับก็เพราะว่ากินกินยาแก้แพ้เนาะค่ะคืนที่สองก็นอนบ่หลับเมื่อคืนได้นอนแค่สองชั่วโมงเนาะค่ะเพราะว่าเวลามันเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะเวลายุโรปกับเวลาอยู่เมืองไทยมันมันบ่คือกันเนาะค่ะเนาะคือว่าอยู่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เช้าอยู่หันกำลังอยู่ยุโรปกำลังนอนอยู่แบบนี้เนาะค่ะเนาะอันก็เลยเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนเวลาบ่ทันใดอยู่เนาะค่ะปรับโตบ่ทันใดอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะก่อนอื่นเลยอันก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆสุขุสุขคนที่เขามาติดตามแล้วก็รับชมและให้กำลังใจอันโดยตลอดมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> อยู่ห้องคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องสิบสี่มื้อเนาะค่ะสู้ๆเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้อันสิมาอันนั้นเว้าเรื่องเรื่องอันคันเฮามาพักโตกักโตอยู่อ่ากับอ่ารัฐเนาะค่ะอ่าอีหยังก็เอิ้น เอ คิว อ่าเนาะค่ะเนาะกักโตกับรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ <laughs> จักอันเว้าถึงหรือเว้าผิดอันก็บ่ฮู้เนาะค่ะคือว่ากักโตกับรัฐบาลเนาะค่ะอันคืออ่าตอนตอนมื้อวานน่ะอันก็เว้าไปแล้วแม่นบ่ค่ะว่าอันเขาสิมีซิมการ์ดอ่ะคันเฮาสิใช้อินเทอร์เน็ตเนาะค่ะเนาะมีซิมการ์ดแล้วเฮาสามารถโทรกลับบ้านแล้วก็มีเน็ตน้อยๆเนาะค่ะแต่อันบ่ฮู้ว่าจักกิกเนาะค่ะที่เขาขายมาแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆเนาะค่ะที่มากักตัวกับรัฐบาลแต่ว่าต้องใช้อินเทอร์เน็ตตลอดเนาะค่ะเนาะก็คือว่าบ่มีขีดจำกัดเนาะค่ะเพื่อนๆอยู่โรงแรมเขาสิมีบริการเนาะค่ะเนาะ Pocket เอิ้นอีหยังก็ Pocket Wi-Fi เนาะค่ะเนาะพี่น้องสิมีมาแบบนี้เลยเนาะค่ะนี่เฮาเพียงแต่ว่าเฮากดอันนั้นกดโทรศัพท์ลงไปเนาะค่ะหาหาหา operation เนาะค่ะหา reception เนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็บอกเขาว่าเฮาต้องการ Pocket Wi-Fi เนาะค่ะพี่น้องเอออ่าใส่แบบว่าบ่มีขีดจำกัดเนาะค่ะเฮาใส่หลายขนาดใดก็ได้อัน unlimited อ้าวอันเว้าบ่ถือก็คือว่าบ่มีขีดอ่า unlimit ก็คือว่าบ่มีขีดจำกัดเนาะค่ะอินเทอร์เน็ต Wi-Fi เนาะค่ะเนาะเฮาใส่ได้พี่น้องเขาก็สิเอามาให้แบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่เป็นกระเป๋าจังซี่เนาะค่ะเขาเอิ้น Pocket Wi-Fi เนาะค่ะพี่น้องข้างในก็สิเป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะอันอันนี้อันแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่สิมากักตัวกับรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันขอตัวหลายๆเนาะค่ะเนาะโอ้ <laughs> อันนี้นะคะ นี่แหละค่ะเฮาก็สิกดเบิ่งเนาะค่ะนี่มันก็สิขึ้นแบบนี้หมองกดนี่แหล้วเนาะค่ะเนาะหมองกดนี่ข้างเทิงปุ่มข้างบนสุดเนาะค่ะมันก็สิขึ้นจังซี่เนาะค่ะ ขึ้นจังซี่แล้วเฮาก็ถ่าก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ่าแป๊บนึง นี่พอถ่ามันก็สิมาจังซี่เนาะค่ะ เขาบอกว่าโฟร์กิกะไบต์เนาะค่ะเพื่อนๆแต่ว่าอันอ่านเมืองในระเบียบก็คือว่าเขาบอกว่าใส่ ใส่แบบว่าอ่า บ่มีขีดจำกัดเนาะค่ะเนาะแล้วก็มันสิมีอ่า รหัสรหัสเนาะค่ะ อ่า username เนาะค่ะเป็นชื่ออหย่างแบบนี้แล้วก็รหัสที่เราต้องกรอกใส่โทรศัพท์เราเนาะค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะเขาก็สิให้มาจั่งซี้แล้วก็มันก็สิมีเครื่องชาร์จนำเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องในกระเป๋า สิมีเครื่องชาร์จมา นี่เนาะค่ะ อันนั้น Pocket Wi-Fi Pocket Wi-Fi นี่ก็คือว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะค่ะพี่น้องสิบหกมื้อเนาะค่ะเนาะ อ่าใส่อินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลาเนาะค่ะอันนี้อันแนะนำสำหรับคนที่สะดวกที่สิมากักตัวกับรัฐบาลแต่ว่าต้องใส่อินเทอร์เน็ตตลอดเนาะค่ะคือว่าเฮ็ดงานทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าเราต้องเฮ็ด YouTube อหย่างแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเซาไปเลยเนาะค่ะสิบหกมื้อเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ตกละมื้อละหก หกสิบกว่าบาทเองมั้งคันอันจำบ่ผิด หกสิบเก้าบาทหรือว่าจังใดนี่แหละเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่แหละค่ะเพื่อนๆซื้อไปเลยนะคะสำหรับคนใดที่สิมากักตัวอยู่รัฐบาลง่ายสะดวกสบายเนาะค่ะเนาะเฮาใส่ได้ตลอดเนาะค่ะจะว่ามื้อเฮาสิออกมื้อเฮาสิออกกักตัวบัดนี้เงินจะค่อยเฮาจ่ายเทื่อเดียวเนาะค่ะก่อนมื้อเฮาสิออกกักตัวมื้อนึงเฮาก็สิ ส่งบิลส่งหยังมาให้แล้วเฮาก็จังค่อยเคลียร์เทื่อเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็มีแค่นี้เนาะค่ะ <laughs> อันนี้มาแนะนำมาใน Pocket Wi-Fi ซื้อเนาะค่ะเนาะสำหรับเพื่อนที่สิมากักตัวกับรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อัน <laughs> อันบ่ว่าหลายเนาะค่ะเพราะว่า อันมันก็บ่ อันอันมาแนะนำอันนี้ซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้มื้อที่สองผ่านไปแล้วเนาะค่ะอันอันก็โอเคเนาะค่ะเนาะ แต่อีก แต่อีกสิบสองมื้อพี่น้องแป๊บเดียวแป๊บเดียว <laughs> เอาจากใดอันก็ต้องขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณหลายๆผู้ที่เขามาติดตามแล้วก็รับชมสุขุสุขคนแล้วก็ผู้ที่เขามาให้กำลังใจโดยตลอดมาเนาะค่ะเนาะจากใดก็รักษาสุขภาพค่ะพอกันวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ